สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม dragon ball dokkan battle กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งนี่ก็เป็นเฉลิมฉลองครบรอบ 7 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เย้ ซึ่งมันก็มีตู้กาชาตัวละครใหม่เข้ามาเรียนที่เรียบร้อยแล้วนั่นคือตู้ 7 ปีนะครับผมของ goku god กับ vegeta god และก็โกคู4กับเวจิต้า4ซึ่งมันเป็นตัวละครโคตรโกงทั้ง2ตัวละครนี้เลยนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปเปิดกาชากัน ผมขอท่านผู้ชมอย่างหนึ่งนะครับผมขอร้องนะครับให้ช่วยสแกน QR code ของผมด้วยนะครับผม เพราะว่าใครจะไปบ้าที่ไหนหา QR code ตั้ง 30 QR code ได้ในเวลาอันสั้นนะครับผมมันหาไม่ได้แน่ๆนะครับ ดังนั้นก็ช่วยสแกน QR code ของผมด้วยนะครับผมก็ฝากให้สแกนให้ด้วยนะครับขอแค่ 30 คนก็พอแล้ว แล้วผมก็จะเอาเพชรที่ท่านผู้ชมสแกนมาให้เนี่ยเรามาเปิดกาชากันต่อรัวๆเลยนะครับผมโอเคนะครับผม ส่วนในคลิปนี้เราจะมาเปิดตู้ตัวละครไหนกันดีนะครับนั่นสิ เอาใครก่อนดีวะโก god เบจิต้า god หรือโก4กับเบจิต้า4เอาใครก่อนดีอะแต่เรามาดูตัวละครในตู้ดีกว่าว่ามีตัวละครไหนน่าเปิดบ้างนะครับ บอลลี่ตัวนี้อ่ะก็เก่งนะมันไม่ได้กากนะตัวเนี้ยเก่งอยู่นะครับผม ฟิเซอร์ full power อย่างที่เรารู้กันโคตรโกง โกอินติ้ง6ปีบู เวจิโตะโกจิต้า เอา มา เอาใครดีก่อนดีว่า นี่ก็มีโกนาเมกเบ6ปี เวจิโตะ โก4เบ4โอเคเริ่มได้แล้วในคลิปนี้เราจะมาเปิดโก god เบ god กันก่อนนะครับผมถ้าเปิดรอบเปิด2 cycle ไหม เปิด2 cycle น่ากำลังดีนะครับผมสำหรับผมนะ มา2 cycle นะครับผมเฮ้ยแต่ก่อนอื่นเลย เพื่อเป็นสิริมงคลเรามาเปลี่ยน background กันก่อนดีกว่านะครับผมวอลเปเปอร์ อันนี้ปะ ไม่อันไหนดี เรามาเปิดของโก god เบ god ก็ต้องหาธีมซุปเปอร์ไซยา god อันนี้ละกันเอ้ยเหลือนี้ดีวะ นั่นดิ อันนี้ละกันเพราะว่าอันนี้เป็น movie ใช่ไหมล่ะเรามาเปิดตู้ movie เราก็ต้องเอา wallpaper movie ตั้งไว้เว้ยเพื่อเป็นสิริมงคล มันจะได้ไม่เกลือไงใช่ไหมท่านผู้ชม นี่สูตรผมเลยนะตั้ง wallpaper นี้เว้ยแล้วมาเปิดกัน โอเคนะครับผมในคลิปนี้เราเปิดโก god กับเบ god กันนะครับก็หวังว่าจะออกให้ผมนะ7ปี อย่าเกลือเลยถ้าสมมุติเกลือ เราจะมาใช้สูตรเปิดกาชานั่นกันนะครับผมออกเกมเข้าใหม่นะครับก็หวังว่าจะได้นะครับผม มาบอติแรก let's go เอ้ย17 18เอาว่ามาเว้ยมาติดแรกเอาเลยเหรอ อุ้ยอิจูได้ด้วย อยากชูนิ้วได้ปะชูนิ้วชูนิ้วชูนิ้วหน่อย ก็แดงก็แดงก็แดงไอ้ก็แดงไอ้เหี้ย3ตัวเอาว่า เบ2ฟีเจอร์เชี่ยเฮ้ยหรือว่า17 18มันฟีเจอร์เบ2วะชิบหายแล้ว อุ้ยเบ2อีก2โอ้เบ2 2ตัวกูถามจริงอะไรเนี่ย ไพคอน <laughs> เดี๋ยว เบ2 2ตัวอย่างนี้กูก็ไม่ค่อย มันเยอะไปนะบางที <laughs> ลุงยังเนี่ย <laughs> คำถามแรกเคยคือมึงลุงยังวะ โอ้โห ไอ้เหี้ย อะไรครับเนี่ย รู้เรื่องเลยว่าลุงแล้ว โอ้ยให้ตายเถอะซาร่าอะไรครับเนี่ย โอ้โห แล้วไพคอนนะ อ๋อไพคอนก็ตามน้ำไปเลยลุงคู่ โอเคมาต่อกันที่โมติที่2นะครับผม let's go เบจิต้าบิวอย่างช้า18ฟิว บรู อะไรเนี่ย กูถามจริง7 ปีโคตรเอาแต่เอาอาเยอะมากตู้เนี่ย เอาอามาเยอะ เยอะจริงไม่รู้เลยว่าจะได้ตัวอะไร โอ้จริงๆ6 ปี โอ้โห โอ้ยจานบูอ่ะ เชี่ยจริง6 ปีหรอ โอ้โหแม่งเอาอารุ่นนี้มันเยอะมากท่านผู้ชม คือมันเยอะอ่ะเหี่ยวนับนั่งนับเลยว่ากี่ตัววะเหี้ยเยอะจริง อาจารย์บูลุงแล้วดีกว่ามาอินติงมา อะไรครับเนี่ย โอ้โห เอาคีย์แล้วกันมา คนมันจะดวงดีมันก็ดีอันนี้แป้งของ World Tournament ยังไม่ได้อัพเลย ยังไม่ได้ปลดสีพูดผิด เอามาต่อไปเชี่ย2 multi ก็ดีแล้วนะเอาจริง2 multi แรกก็ดีแล้ว โอ้ไม่มี combination ว่ะ เฮ้ยแต่คำพูดได้คำพูดมันได้นะเอาจริง ระยะ2กระจกแตกปะ ไม่แตกโอ้ โอ้โห เวจิโตะ5 ปี ultimate โกหังส้มอะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะดวงกูจะดีไปไหนอ่ะ5 ปีเฮ้ยโอ้ไม่ใช่5 ปี7 ปีครั้งนี้ดวงดีมาก ไม่มี combination นะครับ คำพูดไม่ได้น่าจะเกลือแล้วนี้ ระยะ1ด้วยกระจกแตกเหรอ ไม่แตกเอาชิบหายอะไรไง โอ้โหตัวอย่างเก่าเก่ากึกอะ โอเค เฮ้ยแต่ลองเช็คอีกทีอีกสัก multi แล้วกันเพราะเราจะเปิด2 cycle ใช่ไหมล่ะมาถ้า multi นี้เกลือเราจะใช้สูตรออกเกมเข้าใหม่เลยนะครับผมมา ไม่มี combination ป่าวะ ระยะ2แก ชิบหายแล้ว เอา มาจินบูจากไหนเนี่ย เอาอิโตะด้วยเหรอ เดี๋ยว เอาโหโนวาชลอนโอ้โหแต่ละตัว เชี่ยเอาอาแตกยับยับเลย ท่านผู้ชมมันเกิดเชี่ยอะไรขึ้นเนี่ยเอาอาโคตรรัว ไม่มี combination สดา Let's Go ไอ้เหี้ย สลาว มาแล้ว เอาเวจิโตะอีกกี่ตัวเนี่ยมึงมาบ่อยเหลือเกิน มึงมาเยอะมาก อยู่ไหนโกก๊อตเบกอนกูอยู่ไหน เอามา มาแล้ว เย้ โคตรเอาว่ะท่านผู้ชมโอ้โห เอาโกจิต้า ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย มันเกิดเหี้ยอะไรขึ้น ไอ้เหี้ยเอาอ่านในคลิปนี้แตกกี่ตัวไอ้สัตว์ อะไรอ่ะ เฮ้ย เกิน อันนี้ก็เกินไปบางทีอ่ะ โอ้โห ไม่มี combination ไอ้เหี้ยเซนโอแตกเฉย เอาเรื่อง กูดูวันนี้โคตรดีดวงผมขึ้นมาก อันนี้เกลือใช่ไหมบูมาอ่ะ โอ้โห เอาบิวแดงเอาเกลือโอเค วู้ พอแล้วผมรู้สึกโล่งมากแค่ตัวนี้จัดมากูโอเคแล้วอะ โอ้โห โคตรเอาสุดยอดมากสุดจัดว่ะ ไม่มี combination เอ้ยไม่มีด้วยว่ะคุณเล่น18เฮ้ยเอาเรื่อง เฮ้ยชูนิ้วสามตัว SSR อะไรครับเนี่ยกูถามจริง มีตัวอะไรบ้างอะ ตัวอะไรตัวอะไร โอ้ยบอลลี่เอาเรื่อง โอ้โหโกหัง โอ้ยโกเดน โอ้ เฮ้ยบอลลี่กูคุมแล้ว โอ้โหการเปิดกาชาครั้งนี้อะไรอ่ะ อยู่ไหนแป๊บหนึ่งนะอย่าเปิดให้ดู เอาควายลงร่าง SSR โกจิต้า เวจิโตะ3ตัว ไอ้เหี้ย เวจิโตะ3ตัว บู1โกจิต้า1 1ผมได้ LR ในคลิปนี้ทั้งหมด7ตัวรวมอินติงด้วย ไอ้เหี้ย7ตัวรวมอินติงไอ้สัตว์โคตรมันเหมือน7ปีนี่7ปีได้ว่า7ตัว ฮะ โอ้ยเสียงหลงไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> ถ้ารวมจริงๆด้วยก็คือ LR ในคลิปนี้เปิดไป7ตัวโอ้โหสมแล้วที่มัน7ปีขอบคุณมาก และพิจิโตะกูได้เกิน กูได้พิจิโตะเกินมา1ตัว อะไรเนี่ย ไม่นะพิจิโตะได้เกิน โอ้โหไม่คิดว่าจะลุ้งแต่มันลุ้งเฉย อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้านะผมบอกนะคลิปหน้า JNF เรามาต่อกันนะครับผมท่านผู้ชม โอเคนะครับผมงั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ